ตอนนี้เจ๊ปุ๋ยกำลัง เก็บยอดมะระ พอดีมะระยอดมะระมันได้ฝนเจ๊ปุ๋ยเลยมาเก็บ ไปขายตลาดนัด ดูซิว่าจะได้รับการต้อนรับ เอ้ย ต้อนรับจาก ลูกค้าหรือไม่ <laughs> แต่เท่าไรได้หนึ่งกำวะ ได้กำหนึ่ง แค่นี้แหละครับแม่ค้า เก็บไปนู่นนิดไอ้นี่หน่อย ไปขายผสมกันไปขาย แค่นี้แหละครับ สวัสดี นี่ อยู่ข้างบ้านผมก็ เอาอะไรมาลงให้มั่วไปหมดนะครับ <laughs> ไม่รู้ว่าไหนได้กินอันไหนได้กินก็เอา ได้กินนะครับ